ที่เขาช่องตะโกทางขาขึ้น มีอุบัติเหตุตั้งแต่เมื่อคืนครับ การจราจรหนาแน่น ถึงติดขัด ที่เขาช่องตะโก อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้ว ทางขาขึ้นเด้อพี่น้องเด้อครับ ขาขึ้นครับ รถนี่หลั่งไหลมาจากพุ้นละครับ บุรีรัมย์พุ้นละครับเนาะ เพราะว่ามอโตจีพีเพิ่นเสร็จสิ้นนะครับเนาะ เทศกาลนั่นมา เพิ่นก็หลั่งไหลกลับกรุงเทพฯ กรุงไทยคือเก่านะครับ ทำให้รถหลายครับ ผู้ที่ใช้ทางเส้นนี้ก็ระมัดระวังกันจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ นะครับเนาะ บ่ต้องฟ้าวนะครับเด้อ ใจเย็นครับ 4 ทุ่มโดยประมาณนะครับเด้อ 4 ทุ่มโดยประมาณเพิ่นจะมาเก็บกู้ซากรถคันนี้ครับที่อยู่หั่นครับ เพราะว่ารถแมคโครเพิ่นมาเคลียร์เส้นทางนะครับเนาะ เพราะว่าหนักหนาสาหัสนะครับเนาะ จั่งใดก็ฝากแจ้งเตือนครับ ระมัดระวังกันจักหน่อยครับ ทางขาลงครับ นะครับเนาะ ช่วงลงครับ นะครับ สำหรับผมเพจอิหยังกะสิมารายงานอยู่ตรงนี้แหละครับนะ นะครับ เฮาย่างไปเบิ่งใกล้ๆ นะครับ พี่น้อง เพิ่นเคลียร์เส้นทางเนาะครับเนาะ ว้าว โอ้ หนักหนาสาหัสเด้อครับ นี่ก็บรรทุกมันนะครับ นะครับ เป็นมันนะครับ มันสำปะหลังนะครับเนาะ เป็นมันครับ เป็นมันครับ นี่ครับ มันครับ เป็นมันสำปะหลังเขาเองครับเนาะ พ่วงเทรลเลอร์เนาะครับเนาะ แม่ไปแล้ว เก็บกู้แม่ไปแล้ว เหลือแต่ลูก ระมัดระวังข้างหน้าเด้อครับเด้อ ข้างหน้าก็มีอุบัติเหตุอยู่ครับ แต่ว่าเพิ่น รถฟอร์จูเนอร์เพิ่นไปแล้วล่ะ เหลือแต่อีแต๊กครับ อีแต๊กยังอยู่ข้างทางอยู่เนาะครับพี่น้อง เพจอิหยังวะ รายงานจากทางขึ้นเขาช่องตะโก